ไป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 
นี่ตีที่ดีเลย
แป๊บเดียวนะครับ ผู้การสั่งแป๊บเดียว เร็วเร็ว นี่ครับ ยังกระเสกเอา โอ้โหตกใจ 2 วันมาพี่
พูดถึงถ้าได้วันเดียว แต่ว่าพอดีวันขึ้นกันเนาะ
8 ชั่วโมงอะครับ นับเวลาทำงาน ชั่วโมงแรกๆก็เนี่ยสามเสาเนี่ยคำมันอยู่นั่นแหละเป็นยังไงวะ
งงอยู่
โอ้โห
มาแล้วมาแล้วจับมือจับมือจับมือ
เอาไหมครับ
ใครนั่งใครนั่ง
เอางี้
ไป
เดี๋ยวเราใครนั่งกันรีบนั่งนะเว้ยเดี๋ยว
ให้แม่อยู่ข้างๆด้วย เพราะว่าม้ามันไม่ได้ตื่นเหมือนกับในนี้นะครับ ม้ามันจะแบบ ถูกฝึกมาแล้วให้เด็กนั่งครับ
มันไม่เตะใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ครับไม่มันก็จะถูกฝึกมาให้อันนี้เขาวอร์มเขาก็ขี่เวลาเขาไปขี่เที่ยวกันเขาก็จะขี่แบบนี้ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเด็กขึ้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับน้องก็จะให้เด็กนั่งแล้ว
เอามาไว้ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ช่วงเย็นๆนะแบบเวลาพาลูกหลานมาเที่ยวสวนอินทรีย์สรานก็
เอารีบรีบ
เชิญได้ครับ
ไม่นั่งแล้วคนเยอะเขาจูงให้นะ
สปีดอยู่นี่ครับพี่น้ำเพชรขี่อยู่
เอาละเอ้าไอ้ตาเขียวตรงมานี่หว่า
ไม่ใช่